บิ๊กหยิมเดินหน้ายกระดับผู้ฝึกสอนในประเทศไทย เพื่อยกระดับโค้ชให้ได้มาตรฐาน AFC จึงขอเชิญชวนผู้ต้องการยกระดับและพัฒนาตัวเองเข้าร่วมเป็นสมาชิกของสมาคม TFCA ซึ่งต้องการผู้ฝึกสอนที่มีความรู้ความสามารถผ่านการอบรมมาแล้ว เข้าร่วมเป็นเจ้าหน้าที่ หรือวิทยากรผู้ทำการบรรยายอบรม และให้ความรู้ในนามสมาคม โดยจะต้องผ่านการเป็นสมาชิกของสมาคมผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นไปตามขั้นตอนและวัตถุประสงค์ของสมาคม โครงการนำร่องจะเริ่มที่จังหวัดเพชรบุรีและนนทบุรี เริ่มเดือนสิงหาคม 2567 นี้แน่นอน สนใจสมัครเป็นสมาชิก โทร 081 814 9096 คุณประสบ นายทะเบียนสมาคม แล้วมาเป็นครอบครัว TFCA ด้วยกันนะครับ